สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TaninS นะครับวันนี้เรามีของใหม่มารีวิวกันอีกแล้วทุกคน อันนี้คือเก้าอี้นวด Rester Nova ทุกคน เขาบอกว่าเขาเข้าใจสรีระคนไทยมากที่สุด แล้วก็อยู่มานานกว่า ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะครับ รีวิวเก้าอี้นวดตัวนี้จะเป็นยังไงไปชมกันครับวันนี้ โอเคครับทุกคนจะบอกว่าเก้าอี้นวด Rester Nova นะ อย่างแรกเลยเท่าที่ผมเห็นตอนแรกแล้วผมประทับใจเลยก็คือ หนึ่ง เรื่องดีไซน์ครับทุกคน เพราะว่าดีไซน์เขาเนี่ย minimal แล้วสวยมากแล้วสีก็คือแบบผมชอบมากเข้ากับ mood tone บ้านเรามากเลย พอมาวางปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่าดีไซน์เขาเนี่ยก็คือเหมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งได้เลยอะตอนแรกอะเราคิดว่ามันจะใหญ่กว่านี้ แต่พอวางปุ๊บเนี่ยเขากินพื้นที่น้อยนะ เพราะว่าเอาจริงๆตอนนี้คือแค่มุมหนึ่งของบ้านเท่านั้นเองนะทุกคนแล้วผมก็รู้สึกว่าไม่ได้กินพื้นที่มากเท่าไหร่นะก็คือกระทัดรัดมากๆนะครับอย่างรุ่นของผมรุ่นนี้นะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับจริงๆเขามีสีสีให้เลือกก็คือมีสีเทา มีสีน้ำตาล มีสีฟ้าแล้วก็สีชมพูนะด้านข้างเขาก็จะมีเขียนอยู่ว่า Nova นะครับด้านบนเบาะรองคอก็จะเขียนอยู่ว่าเป็น Rester แล้วก็มีโลโก้ของ Rester นะครับฟีเจอร์หลักๆเลยนะครับของตัวนี้นะครับก็คือ หนึ่ง เลยมีช่องเสียบ ยู เอส บี ทุกคนเวลาทุกคนนั่งนวดอยู่เพลิดเพลินแล้วก็จะสามารถชาร์จโทรศัพท์ไปด้วยได้เล่นมือถือไปด้วยได้ ที่สำคัญก็คือมีหูฟังบลูทูธด้านข้างนะครับทุกคนเพื่อเพิ่มสุนทรียภาพในการนวดของเรานะครับแล้วก็เขาจะมีฟีเจอร์ในส่วนของ Zero Gravity แล้วก็ Zero Wall สิบสอง ซี เอ็ม นะครับแล้วก็เก้าอี้นวดตัวนี้นะครับเขาบอกว่าเขายังมีโปรแกรมสำหรับนวดฝ่าเท้าแล้วก็ขานะครับแล้วก็ยังมีโปรแกรมที่เป็นนวดคอบ่าไหล่โดยเฉพาะอันนี้เหมาะกับ Office Syndrome มากๆทุกคน แล้วก็อีกหนึ่งโปรแกรมก็คือเป็นโปรแกรมยืดตัวทุกคน และโปรแกรมหลักๆที่เราจะใช้กันนะครับและเดี๋ยวเราจะทดลองกันนะครับก็คือโปรแกรมอัตโนมัตินะครับที่เขามี ห้า ระบบ แล้วก็ยังมีโปรแกรมที่เราสามารถตั้งค่า manual เองด้วยนะครับอันนี้ดีมากๆนะครับทุกคนถ้างั้นเดี๋ยวต่อไปเราจะไปลองนวดกันครับอ่าโอเคครับทุกคนเดี๋ยวต่อไปเราจะมานั่งสาธิตการใช้งานไปทีละปุ่มพร้อมๆกันนะครับผมขอพูดความรู้สึกแรกหลังจากที่ผมนั่งนะพอผมนั่งปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่าฝ่าเท้าเรามีลูกนวดรองรับไว้อยู่แล้วแล้วก็พวกสรีระต่างๆเนี่ยอย่างที่เขาบอกเลยครับเขาเข้าใจสรีระคนไทยคือเหมือนกับว่าพอนั่งไปปุ๊บอะมันรับกับรูปร่างผมหมดเลยแล้วผมก็รู้สึกว่าเอ้ยค่อนข้างกระชับเลยนะตอนนี้นะครับปุ่มของเราเนี่ยอยู่ทางด้านขวามือของผมนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาสาธิตการใช้ไปทีละปุ่มพร้อมๆกันครับนี่ทุกคนถ้าเกิดว่าทุกคนมองด้านขวานะครับก็จะมีปุ่มเปิดปิดด้านซ้ายบนนี่ก็คือเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับเลื่อนลงมาเนี่ยจะมีปุ่มที่สามารถปรับพนักพิงได้ถ้าเรากดเนี่ยเราก็จะปรับพนักพิงลงกดด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นปรับพนักพิงขึ้นนะครับปุ่มตรงกลางเนี้ยก็คือปุ่มที่เราจะสามารถเอาไว้ปรับจุดว่าเราจะนวดเฉพาะส่วน นวดบางส่วนหรือว่านวดทั้ง full body หรือว่านวดทั้งตัวนะครับ ส่วนปุ่มลูกศรตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นปุ่มปรับระดับลูกกลิ้งนวดขึ้นลงนะครับเราก็จะสามารถปรับได้ ส่วนอีกปุ่มหนึ่งด้านล่างที่ผมจะขอพูดก่อนนะครับก็คือปุ่มปรับพนักพิงอัตโนมัตินะครับและถ้าเกิดว่ากดค้างในปุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นปุ่มที่ปรับเป็นโปรแกรมยืดตัวนะครับและเขาบอกว่าเก้าอี้นวดตัวนี้เนี่ยจะมีโปรแกรมที่เป็น Special โปรแกรมนะครับทั้งหมด สาม โปรแกรมด้วยกันก็คือหนึ่งเนี่ยเป็นโปรแกรมปรับตำแหน่งการนวดอัตโนมัตินะครับหรือว่า zero G นะครับแล้วก็สองนะครับเป็นโปรแกรมยืดตัวนะครับส่วนสามเนี่ยเป็นโปรแกรมการนวดด้วยลูกกลิ้งบนฝ่าเท้านะครับถ้างั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มจากใช้โปรแกรมนวดยืดตัวแล้วกันไปแล้วทุกคนนี่เขาน่าจะเริ่มปรับระดับอะไรของเขานะครับตอนนี้ที่รู้สึกก็คือตรงนี้เนี่ยเหมือนถุงลมเขาปรับให้นวดแบบให้ปรับกระชับแบบตอนตรงสะโพกตรงเอวขึ้นนะครับตรงนี้ก็คือเป็นปุ่ม auto นะทุกคนถ้าเกิดว่าทุกคนจะปรับโปรแกรม ห้า โปรแกรมหลักๆเนี่ยก็คือกดจากปุ่มตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเรากดครั้งแรกมันก็จะเป็นไฟอันแรกจะเป็นโหมด full body โหมดที่ สอง ก็จะเป็นโหมดคอบ่าไหล่ neck and shoulder นะครับโหมดที่ สาม เป็นโหมด pro โหมดที่ สี่ จะเป็นโหมด stretch หรือว่ายืดนะครับแล้วก็โหมด ห้า เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองนวดกันก็คือจะเป็นโหมดที่ชื่อว่า relax นะครับถ้าเป็นโหมด relax เนี่ยเขาจะเน้นช่วงเอวกับช่วงสะโพกนะครับจริงๆ ปุ่มข้างๆเนี้ยที่เป็นขีดๆเนี้ยก็คือจะเป็นปุ่มที่ใช้ปรับระดับความแรงความโป่งของถุงลมนะครับเพื่อที่จะเลือกระดับถ้าเกิดว่าใครชอบแรงชอบเบาก็จะเลือกได้จากปุ่มนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเรานวดอยู่อย่างนี้เราก็จะสามารถกดตรงนี้เพื่อปรับระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทุกคนก็สามารถปรับระดับได้ตรงนี้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างสะดวกมากๆ แล้วก็เข้าใจง่ายด้วยนะครับปุ่ม M ข้างล่างนี้ก็จะเป็นปุ่มที่เป็นปุ่มตั้งค่าแบบ manual นะครับส่วนปุ่มล่างอีก สอง ปุ่มนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มนวดเฉพาะฝ่าเท้ากับนวดเฉพาะเอวสะโพกแล้วก็ขา ถ้างั้นเดี๋ยวต่อไปเรามาลองนี่โหมด Relax นะครับเราก็จะกดปุ่ม A ไป ห้า ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้ไฟไปอยู่ที่โหมด ห้า อันเนี้ยก็จะเป็นปุ่มนวดแบบ Relax แล้ว ถ้าเกิดว่าเป็นโหมด Relax เนี่ยเขาบอกว่าจะเน้นช่วงเอวกับหลังทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยมาแล้วหลังมาแล้วลงไปเอว โอ้โหดีอะเนี่ยสบายมากเลยทุกคน แล้วจะบอกว่าไม่ได้เอวกับหลังนะ ที่ฝ่าเท้าก็มีนะครับ กับขา ผมจะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครนวดอยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็เลือกโหมด Relax ใช้มือถือเสียบ ยู เอส บี ชาร์จเล่นมือถือสบายๆ แล้วเปิดบลูทูธต่อเนี่ย บอกเลยว่าฟินแล้วก็สบายมากแน่ๆนะครับทุกคน อ่าโอเคครับทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้เราลองนวดไปแล้วนะ ผมจะบอกว่าโอ้โหสบายแล้วก็ฟินมากนะครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันจะมีอีกโหมดหนึ่งที่ผมชอบเป็นพิเศษนะครับ ก็คือโหมด manual นะครับหรือว่า manual programs นะ จริง ๆ แล้ว manual เนี่ยเรากดที่ตัว M นะครับแล้วเราก็จริง ๆ ปรับนวดได้ แปด รูปแบบเลยนะครับทุกคนแล้วก็อีกโหมดหนึ่งที่เราชอบเนี่ยก็คือเป็นโหมด airbag ทุกคนหรือว่านวดด้วยถุงลมนะครับเราปรับได้ สอง แบบนะครับก็คือปรับที่นวดตรงเอวกับสะโพกนะครับหรือว่าจะปรับเป็นบริเวณขานะครับอันนี้ก็สบายอีกเหมือนกันนะครับแล้วก็ที่ผมชอบอีกอันนึงเนี่ยครับก็คือด้านซ้ายล่างหรือว่าปุ่มลูกกลิ้งนวดบริเวณฝ่าเท้าอันเนี้ยคือพอดีว่าเมื่อวานผมเดินเยอะมาพอดีแล้วพอนวดบริเวณฝ่าเท้าเนี่ยผมรู้สึกว่าสบายมากนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่แนะนำนะครับโอเคนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าจะให้ผมพูดสรุปนะครับดีไซน์ทั้งสวยทั้งทันสมัยแล้วก็นวดเนี่ยสบายมากๆนะครับถือว่าไม่ได้มีดีแค่หน้าตานะครับฟังก์ชันทุกอย่างก็คือเยอะมากๆ แล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานด้วยนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าใครทำงานออฟฟิศนะครับโหมดนวดคอบ่าไหล่เนี่ยเอาจริงๆผมชอบมากๆ ถ้าเกิดว่าใครเดินเยอะๆลูกกลิ้งที่เท้าเนี่ยก็คือตอบโจทย์เหมือนกันนะครับชอบเป็นพิเศษเลยนะครับทุกคนแนะนำมากๆนะครับแล้วก็เมนูที่หลากหลายนะครับมีทั้งนวดอัตโนมัติ มีนวด ห้า แบบ สามารถนวดแบบ manual ได้เหมือนกันนะครับใครชื่นชอบยังไงนะครับตอนนี้เขามีโปรโมชั่นทุกคนเป็นโปรโมชั่นเปิดตัวนะครับเหลือเพียงราคา สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย จากราคาเต็ม ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็มีโปรผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนด้วยนะครับทุกคนพร้อมติดตั้งพร้อมสาธิตการใช้งานทั่วประเทศนะครับสำหรับเรื่องการรับประกันนะครับทุกคนตัวมอเตอร์ของตัวเครื่องเนี่ยรับประกัน สาม ปีนะครับส่วนอะไหล่กับหนังเนี่ยรับประกัน หนึ่ง ปีนะครับเพราะฉะนั้นหายห่วงแน่นอนครับทุกคน ถ้าเกิดว่าใครสนใจยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดของตัวเก้าอี้นวด Rester Nova ไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะครับเก้าอี้นวด Rester Nova จะบอกว่าทั้งดีไซน์ทั้งสี แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานแถมราคาตอบโจทย์แล้วก็คุ้มค่ามากๆนะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ติดตามนะครับถ้าเกิดว่าใครมีไอเทมไหนอยากให้รีวิวหรือว่าใครมีไอเทมไหนที่คิดว่าตอบโจทย์การใช้งานนะครับแนะนำกันเข้ามาได้นะครับถ้าเกิดว่าผมมีโอกาสจะไปหามารีวิวให้ทุกคนฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับทุกคนขอบคุณมากๆครับทุกคนที่ติดตามยังไงเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ